อาจจะพามากราบพระนี้นะคะ เรามานี่เย็นมากแล้วก็คือจะเข้าไปในเจดีย์ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยววันอื่น เพราะว่าอันนี้อยู่ไม่ไกลบ้านยายแอร์ใกล้ๆบ้านยายแอร์แต่ว่ามากลางวันมันร้อน คุณเจ้าขาคอยฮ้อนฮ้อน มาตอนกลางวันนี่คือมาไม่ได้เลยค่ะ ร้อนมาก โอ้โห ดูสิคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบพระกัน โอ้โห ดูสิคะ อันนี้ทำให้เดิน อุ้ย <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะนวดเท้าเจ็บเท้านะคะ ไม่ได้ปรากฏว่านวดเท้าค่ะ เจ็บเท้าค่ะ โห ทำสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูกันไปกราบพระ โอ้โห เรียงดอกไม้สวยมากอะ เอาหินมาเรียง เป็นยิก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 ค่ะ เดี๋ยวแต่ว่าเดินเจ็บเท้านะคะ นี่นะคะ พระสังกัจจาย ค่ะ พระสังกัจจาย โอ้ยยายแอมี พระโพธิสัตว์แม่กวนอิมปางพันมืออยู่บ้านยายแอ ยายแอมีอย่างนี้เลย เพิ่งมาเห็น แล้วก็นี่นะคะ พระโพธิสัตว์เดี๋ยวเราจะมาไหว้ขอพรกันนะคะ มากราบไหว้ขอพรกันเนาะ จะลองเสี่ยงเซียมซีดูสิ ยุง เดี๋ยวขออนุญาตกราบก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะไปไหว้ ถ้าเห็นอย่างนี้ ถ้าตามที่แอร์นั่นก็น่าจะเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ไหมคะ มณฑปเขียนว่ามณฑปองค์ประถมนะคะ เหมือนว่าให้มาสวรรค์ไหมคะ จุดเริ่มต้นของดวงชะตา เวียนเดินให้ครบรอบทักษิณาจะพาให้ประสบสิ่งดีๆ เดินให้ครบรอบทักษิณานะคะ ข้ามมหานาทีกิเลสนะคะ ข้ามไปยังไงอะคะ เดินลุยอย่างนี้เหรอคะแย่ไม่เข้าใจ ข้าม อันนี้จุดที่สองเขียนว่าข้ามมหานาทีกิเลสนะคะ อ๋อเนี่ยค่ะ มีเด็กน้อยถ่ายรูปอะไรนี่นะคะ มีจระเข้นะคะ มีจระเข้ มีเด็กน้อยว่ายน้ำ เนี่ยนะคะ มีพญาชาละวันนะคะ ก็เหมือนชีวิตคนเราก็มีอุปสรรคต่างๆ เนาะ อันนี้จะเป็นลาน นี่เป็นพระพุทธเจ้า พร้อมกับปัญจวัคคีย์ไหมคะยายแอเดาเอานะคะ เพราะว่าท่านไม่ได้เขียนไว้ นี่นะคะ มีนี่น่ารักด้วยจะทิ่มตูดด้วย เนี่ยนะคะ เด็กน้อยก็ร้องไห้ อันนี้น่าจะเป็นปริศนาธรรมค่ะ ก็รีบดันให้ขึ้นไปนะคะ รีบดันให้ขึ้นไป เพราะว่ามีจระเข้ เนี่ยนะคะ ประตูนั้นก็ปิดแล้วเข้าไม่ได้นะคะ อันนี้เหมือนทำเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรมอนดลาอะไรนะคะ วิธีทำบุญสามประการนะคะ กิริยาวัตถุสาม ทาน อันที่หนึ่งก็คือทานนะคะ ทำบุญด้วยการทำทานค่ะ ทำทานนะคะ อันที่สอง เนี่ยค่ะ ก็จะเดินลำบากหน่อย เหมือนการทำบุญก็จะมีอุปสรรค อันที่สอง ศิลาแปลว่าศีเนี่ยนะคะ ศีล เนี่ยนะคะ แล้วอันที่สามก็จะคือภาวนานะคะ อันนี้ก็คือวัดทุ่งเศรษฐีขอนแก่นนะคะ นี่นะคะ ภาวนาก็คือศีล นะคะ ประกอบไปด้วยศีล สมาธินะคะ แล้วก็ปัญญาก็จะมีปัญญานะคะ รอบๆนี้ก็ดีมากค่ะ โอ้ถ้าตอนเย็นก็คือ ก็คือหน้านี้ก็คือจะลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่ายุงค่ะ เราเดินอย่างนี้ยุงก็มาตอมค่ะกัดแล้วก็ไม่อยากฆ่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนองน้ำ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาให้ชมนะคะ เดี๋ยวจะเดินชมรอบๆ อันนี้น่าจะเข้าไม่ได้เพราะท่านปิดประตูไว้เราก็จะไม่เข้านะคะ เพราะเรามาเย็นแล้ว กลางวันก็คือมาไม่ได้ ร้อนค่ะ ร้อนมาก ถึงจะเป็นหน้าฝน แต่ถ้าฝนไม่ตกอากาศ ถ้าหน้าหนาวค่ะ น่าจะโอเค เนี่ยยายแอจะพาเดินดูนะคะ รอบๆ สวยนะคะ มาได้ กิเลสสามยังพอได้นะคะ มีแต่จระเข้ ไม่รู้ว่าทำไมต้องมีแต่จระเข้นะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันปริศนาธรรมอันนี้ อันนี้ เป็นพระนะคะ จระเข้นะคะ จระเข้เยอะเลย ไม่ ยายแอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นจระเข้ อันนี้เป็นปู่พญานาคนะคะ พระพุทธเจ้า แล้วก็มีพระพุทธรูป นะคะ เนี่ยมีจระเข้ตลอดเลย กลับมาเวียนว่ายตายเกิด เอ๊ะไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยนะคะ ก็จะทิ่มลงไปในนี้ ว่าแปลว่าอะไรนะคะ เป็นปริศนาธรรม ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เด็กเนี่ยจับจระเข้อีกแล้ว เนี่ยนะคะเป็นจระเข้ นี่ก็เป็นเด็กน้อยอยู่ในดอกบัว อันนี้ก็จะเป็นเป็นยักษ์ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะคะ ถ้าทำไมต้องเป็นจระเข้เราไม่เข้าใจปริศนาธรรม อันนี้น่าจะเป็นปริศนาธรรม ว่าแปลว่าอะไร แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะมีเด็กในดอกบัว อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะไปให้หลวงปู่ดูแล้วก็จะถามหลวงปู่ว่าแปลว่าอะไรนะคะ ว่าเกี่ยวอะไรกัน อันนี้เราไม่เข้าใจนะคะศาลา นี่ก็สวยมากนะคะ ขอเชิญมาดูได้นะคะที่วัดทุ่งเศรษฐีค่ะ ขอนแก่น อันนี้เข้าไปตรงส่วนอื่นไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามืดแล้ว ทางเจดีย์ก็คือไม่ให้เข้าแล้วค่ะ เข้าไม่ได้ละ อันนี้เอก็จะฝากด้วยมุมสวยๆ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปที่ยายแอเอามาลงนะคะยายแอก็จะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ กูดูมึง มึงดูกูว่าอย่างนี้ค่ะ เนี่ย You over my not alter อันนี้ไม่หลวงตาอ๋อยย่ามแดง หลวงตาอ๋อยย่ามแดง ก็ไม่รู้คือใคร เดี๋ยวเราจะไปไปดูอีกทีว่าหลวงตาอ๋อยย่ามแดงนี่คือใคร อันนี้จะมุมนี้เดี๋ยววันวันหน้าค่ะ จะพาจะพาไปดูในในเจดีย์นะคะ เพราะวันนี้ยังไงก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าท่านปิดแล้ว ต้องมาตอนเย็นๆค่ะ เพราะว่าแดดร้อนมากนะคะค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ